เอาละครับ สวัสดีครับพี่ผมนะฮะ Tang lf Gamer นะฮะและนี่เกม เอ ยู Mobile ที เอช อีกแล้วนะถึงสิ่งที่ผมหายไปนานนี้ก็ไม่ได้เรื่องอะไรนะ เป็นหวัดนะฮะ ก็หายไปนานเลยทีเดียวนะฮะ แต่ ก็ถ้าจบคลิปนี้อาจจะไม่เห็นผมอีกสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าผมนี่ต้องไป เตรียมตัวหลายอย่างนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะ มีงานอะไรเยอะแยะให้ผมต้องเคลียร์นะฮะ ตอนนี้นะฮะ ก็ไม่ได้มีเวลาลงคลิปต้องคุณอ่อม เข้าใจนะครับ ก็ไม่ได้มีเวลาลงคลิปนะครับต่อถ้าถ้านะโอ้ย ถ้าผมพร้อมเมื่อไหร่นะฮะ ก็จะมา ลงคลิปให้ทุกคนทันทีนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะลงเพื่อบอกให้ทุกคนนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นคลิป เอ ยู พอดีเลยนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็ ลงมาเพื่อ ไม่ได้ห่างหายไปจาก channel นานนะ คิดถึงกันไหม กันบ้างไหม เออ ต้องพูดอย่างนี้ โอเคนะฮะ เราก็มา ชวนคนเข้ากันเลยดีกว่านะครับ โอเคมา เดี๋ยวก่อน ไม่มาสิ ยัง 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 อ่า จะมีคนเข้าสักติดไหม ต้องดูกันนะครับ ชื่ออะไรไม่ชื่อไหมอื้อหือ มียาย่าด้วยครับ ย่ายาเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่ยาย่าหรอก ย่ายา โอเค มีคนเป็นหนึ่งคนละ สำหรับโหมดที่เราจะหยิบมาเล่นวันนี้นะคือ โหมดสุ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งเพลงเราจะสุ่มด้วยเหมือนกันนะครับ ยากไปเลย สุ่มยากไปเลย อ้าว มีการกดเล่น โอ้โห ตรงนี้แบบน่าจะแพ้มันอย่างเต็มที่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลมันจะ สิบห้า เล่นก็เล่นมาดิ สิบห้านี่ดูถูกไม่ได้นะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่เล่นมาก่อนนะ แล้ว มาเล่นใหม่นะ เพราะว่า โอ้โห ได้คลาสสิก ดีจังเลย และได้คลาสสิกระดับยากด้วย โอ้โห รู้สึกดีมากนะฮะ โอ้โห กู รู้สึกดีมาก อือหือ แล้วมึงอะไรของมึงนี้ อาก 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 ไปรู้เรื่องแล้ว โอ้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอเค ไหว ไหว อึ๊บ ตึบ ตึบ โอเค รู้สึกเราจะแพ้ได้อย่างน่าอนาจใจนะฮะ ที่เป็นบทที่ไม่ได้ถนัดอะไรมากมายนะผม ปั๊บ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 โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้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 เออเป็นไง หมุนตัวสักหนึ่งทีอ๊ะเจาะอ๊ะเจาะเด้งหน้าเด้งหลังปั๊บ เข้าหน้าอึ๊บอื้อหืออย่าได้ปีกสวยขนาดนั้น อย่ามา อย่ามา อย่ามาโชว์กันได้ไหมเล่า อึ๊บ อือหือ อึ๊บ เพลงอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องนะเพลงอะไร อืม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 เอาเอาเอาผิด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 อืมอืมเอามั่ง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 เป็นไงเราเริ่มตามขึ้นเรื่อยๆ เริ่มตามขึ้นเรื่อยๆอึ๊สอ่าเดี๋ยวเจอเพลงอันสุดไพเราะของครับผม เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหมึงจะร้องเพลงได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องร้องเพลงแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังยังยัง มันต้องขว้างอะไรที่มือเดี๋ยวเอ้ยจึ๊บหมุนตัวหนึ่งที ตอนนี้นะฮะก็ไม่ได้เล่นนานนะเลยรู้สึกว่าแปลกๆไปจาก เอ ยู นิดนึงนะฮะตอนนี้ไปกิจเกมเอ่อเอาเบลออนไลน์อยู่นะฮะซึ่งผมจะเอามาลงคลิปนี้เองนะฮะเอาเบลออนไลน์นะฮะถ้า ใครอยากรู้ว่าเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามเอาเบลออนไลน์ด้วยนะครับ โอเค ฮึบฮึบฮึบหมุนโอเค ได้หมุนหนึ่งทีนะฮะ อ่า อย่าอย่าไม่ได้เลยไม่ได้เลย combo ห้าแล้วเว้ย combo ห้าแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะไป โอ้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  มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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 กดมั่วแล้วเว้ยกดมั่วแล้ว อือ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 เอาเอามั่วมั่ว เย่แพ้อย่างถึงที่สุดอือหืออย่าอย่าได้โชว์หน้าดีใจนะฮะอย่าได้โชว์หน้าดีใจ เออ โอ้ย หมุนวนนิ้วเลย ไม่ไหวเลยจริงๆ โอ้ระดับดีนะฮะ มาแล้วแต่นี่คือหมวดสุ่มนั่นเองนะฮะหมวดสุ่มนี่ได้อะไรก็ไม่รู้เรื่องนะฮะตอนนี้ กิจกรรมกิจกรรมฮะไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ <laughs> กิจกรรมไม่รู้เรื่องนะฮะเนี่ยฮะเกม Audition อ่ะผมมีข้อตำหนิอยู่ สองสามอย่างนั่นเองนะฮะซึ่ง ถามว่าทำไมถึงเป็นข้อตำหนิเหรอครับก็ เกมนี้นะฮะมันจะกลายเป็นเกมแต่งตัวแล้วนะฮะจากจากเกมเป็นเกมเต้นนะฮะมันจะกลายเป็นเกมแต่งตัวทันทีนะฮะซึ่งร้านค้าอะไรเนี่ยมีแต่ชุดชุดชุดแล้วก็ชุดนะฮะซึ่ง เป็น อาจจะเป็นเพราะลิขสิทธิ์เพลงที่เขายังไม่ยอมรับมานะฮะ ซึ่งอาจจะไม่ยอมรับเข้ามาใน เอ ยู เนี่ยเขาอาจจะขอกันอยู่นะฮะ หรือไงนี่แหละนะฮะอ๋อโอเคถ้าเท่าที่ผมรู้มานะฮะ เพราะว่า มันจะกลายเป็นเกมแต่งตัวอยู่แล้วนะฮะซึ่งสร้างเสื้อผ้ามาเยอะเหลือเกินดูไอ้นี่เนี่ยอลังการงานสร้างนะฮะ โอ้โหโหมดนี้อย่ามาพูดได้เลย เอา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 ลืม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 เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นลืมแล้วครับเล่นไม่เป็นแล้วครับโอ้โห มาขนาดนี้ ยกแพ็คมาเลยดีกว่า มาเป็น สะเดาเฮ้ยไม่ใช่สะเดา สะเดาคืออะไรแม่งมันเกี่ยวอะไรกับสะเดาเล่นเกม อ๋อเฮ้ยอ๋ออ๋อ เมื่อกี้ซ่าไว้เยอะเหรออืมเมื่อกี้ซ่าไว้เยอะเลย อย่าอย่าอย่าได้มาหือกับพี่หมดนี้ หมดนี้พี่อย่าได้หือกับพี่ เอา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 แต่คนที่เก่งๆก็หือได้นะครับ <laughs> โหเราะด้านน่าเกลียดมากเลย โอ้โหเยอะไปเยอะไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหไม่ไม่อะไรเนี่ยเพลงหายเนี่ยแม่งมาให้กูมึงอีกหรือไงโอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่ผ่อนคลายที่ดีนะฮะซึ่งอาจจะให้คุณมือล็อกหรือนิ้วล็อกได้เลยทีเดียวนะฮะถ้าเล่นโหมดดีนะฮะ โอ้โห ถ้าใครเล่นแบบสบายๆแบบผมเนี่ยก็เล่นไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องสนใจคะแนนคะแนนนะฮะ คะแนนคะแนนช่างแม่งมันนะฮะเราไม่สนใจอยู่แล้วนะฮะอ้าวอ้าว แพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะฮะของการเล่นเกมนะฮะแต่ถ้าแพ้แพ้ไปแล้ว ยังไงอ่ะมีการเดิมพันอย่างเงี้ยแพ้เราจะเราจะแพ้ไม่ได้ฮะนี่คือเราจะแพ้ไม่ได้สักบาทห้าบาทสิบบาทเราจะแพ้ไม่ได้นะฮะ เอ้ยใช่ไหมเนี่ย มาพูดอะไรคำพนมการพนันอยู่ในนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ channel เราต้องเป็น channel ที่สดใสร่าเริงนะฮะ นี่สดใสร่าเริงมากเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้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  ยัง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 โอ้โหเยอะไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยโอ้โห โอ้โหถ้าใครเล่นอย่างนี้ได้นะบอกผมได้บอกผมทีนะฮะผมไม่ใช่มือโปรระดับนั้นนะฮะซึ่งผมจะเล่นได้นะฮะ ปึ๊บลงข้างล่างหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวยกขาขึ้นหน่อยดิยกขาขึ้นหน่อยอยากเห็นอยากเห็นอ้าวมึงยังหมุนตัวอีกนานไหมเฮ้ยมันยกขาขึ้นอือหือเป็นอะไรที่เฟลมาก ชุดมันก็โอ้โหสีดำปิดปีมาเลยนะฮะ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหซึ่ง เมื่อกี้นี้นะฮะ คนเทพเท่านั้นที่เล่นได้ เฮ้ยกูไม่ใช่เทพโอ้ โอ้จะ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 ยัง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 โอ้โห โอ้โหเราจะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้โหอย่าทุเรศมากเกินไปนะทุเรศมากเกินไปมันก็จะแบบ โอ้โหเป็นอย่างนี้นะฮะโอเคก็ยังพอได้อยู่ฮะชนะนะฮะชนะไอ้ปีกนี่นะฮะก็มีคนคนมีคนเดียวอยู่ในห้องใช่ไหมนะฮะ เหมือนจะมีคนเดียวอยู่ในห้องเนี่ย แข่งโอ้โหนี่มันชุดนารูโตะหรือเปล่านะฮะซึ่งโอ้โหสะสมเรียกชุดการ์ตูนมันชุดนารูโตะแล้วให้เมื่อกี้เนี่ยฮะเมื่อกี้มันชุดซากุระในนารูโตะนะจำได้นะฮะ เฮ้ยเราต้องเชิญคนเข้ามาใหม่นะฮะซึ่งคนมันน้อยเกินไปนะฮะมา นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ ขอเวลาแป๊บนะฮะ ซึ่งถ้าอยากเล่นนี่ก็ โอเค มีคนเข้ามาแล้วฮะ ก็จะเล่นสามคนเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ เพราะว่าคลิปมันจะเกินสิบนาทีกว่านะฮะ คลิปผมเนี่ยจะต้องสั้นๆง่ายๆ ดูง่ายๆครับ เป็นคลิปนี้บอกเลยว่าจะเป็นคลิปสดไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้นนะฮะ ตัดต่อแค่เอ่อเรา ระบบ intro นะฮะเข้ามานะฮะ นอกนั้นก็ ตามสภาพนะฮะ เป็นคลิปสดๆเลยไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าผมรีบด้วยนะฮะ งานผมก็เยอะอะไรเงี้ยนะฮะ ต้องไปให้ทันก่อนสองทุ่ม โอ้โห ไม่เป็นไรครับ มีประมาณ เออทุ่มเก้านาทีก็พอได้อยู่นะฮะ ซึ่งตอนนี้ต้องรีบรีบรีบหน่อยนะฮะ ตืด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  เอาอะไรครับ เนี่ยมันเป็นเกมแต่งตัวแล้วเว้ย เพราะว่า เฮ้ย มันก็หมดอะไรเนี่ย มันอลังการงานสร้างมากเกินไปนะฮะ ถ้ากูเล่นเป็นนะกูเล่นไปแล้ว โอเค พอเล่นได้ พอเล่นได้อยู่ อ๋อ Super Bubble นี่เอง โอ้โห จำไม่ได้นะฮะ ว่าเป็นโหมดอะไรแน่นะฮะ ซึ่ง Bubble Super Bubble เนี่ย เราต้อง ทำให้มันแบบ จำได้ จำได้อยู่ ว่าเล่นยังไง จำได้อยู่ จำได้อยู่ ไม่ได้นานนะ ไม่ได้แตะเลยมากกว่านะ อันนี้ต้องค้างๆนะฮะ กด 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 แล้วก็กด โอเค โอ้โห นี่มันเก่งมากนะฮะ เอ ยู อ๋อ อ๋อม อ๋อ เอ้ย อ่านชื่อไม่ออก เดี๋ยวก่อน เฮ้ย มัน มันตาลาย เดี๋ยว <laughs> มันจะเต้นไปไหน เรามอง มองชื่อไม่เห็น เอา เราค่อย ค่อยอ่านชื่อทีหลังนะฮะ อ๋อ อ๋อ อือ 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 อา อือ อา อืม เป็นไง เอ้ย จะออมก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันมีโอโอนะฮะ ยาอย่าปับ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  มันตาลายด้วยนะเมื่อกี้เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยนะฮะ เอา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  สิสิสิซี่อยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้โห มีซี่อยู่ข้างหลังด้วยแม่ง เอ ยู ออมสิ ออมสิ <laughs> อ่านชื่อแม่งมั่วมาก เป็นอะไรที่อ่านชื่อมั่วมากนะฮะ อ่านชื่อผิดโปเนี่ย มันสะกดได้หลายอย่างนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปื๊ดอ๋ออ๋ออ๋อมันต้อง มันต้อง โอ้โห แม่งทำไม่เป็น ก็รู้อยู่ว่าเล่นไม่กะ เล่น ไม่ ไม่ ไม่กากอะไร กาก เล่นกาก เดี๋ยวท่าเมื่อกี้มันคืออะไรท่าเมื่อกี้คืออะไร ผมไม่เคยเห็นท่าเมื่อกี้มาก่อนเลย เอ้า ตบแปะอีก เอา ตบแปะ เอ้า ตบข้างล่าง ตึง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 อ่ะจ๊ะจ๊ะอ่ะดัดอ่ะเดี๋ยวเป็นไง เป็นไง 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 หืม บอกแล้วท่านี่แบบ รู้สึกว่าท่านี่มาเต็ม มาเป็นชุด มาเป็นชุดแล้วมาเต็ม อ่า อ่า ชี้หน้าหน่อยหนึ่งที วิบ ตบแปะ ตบแปะ แล้วก็พนมมือไหว้หนึ่งที ตบแปะอีกทีฮะ โอเคฮะ สำหรับตอนนี้ก็แพ้ไปอย่างที่สุด <laughs> มาพามเฉยๆนะ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะคลิปนี้นะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ ก็ใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปก็จะผมจะหายไปนานหน่อยนะครับ ซึ่งเตรียมการอะไรมากมายจากกองนะฮะ ก็จะหายไปนานกันนิดนึงนะฮะ โอเค บ๊ายบาย